แล้วค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง JustPaan อีกแล้วนะคะ เย้ ก็อันยองเช้าที่สดใสนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภานะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะไปงานรับปริญญาของน้องวินกันค่ะทุกคน ซึ่งแบบว่าวินโอจัดนะคะ ก็คือแบบบ้านแฟนคลับของน้องวินเนาะจัดวันนี้นะคะ แล้วก็จะไปนะคะ ซึ่งภารกิจแรกของเรานะคะ <laughs> วันนี้เราก็คือต้องไปฉีดยาก่อนเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็คือประมาณตีห้าห้าสิบนะคะทุกคนก็คือตาเช้ามาก เช้าไม่ไหวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้องบินไปกรุงเทพนะคะ เพื่อที่จะไปงานเนาะสำหรับงานนี้นะคะ แล้วก็ได้เตรียมของขวัญไปให้น้องนะคะ แสดงความยินดีนะคะทุกคน ก็มีเป็นช่อเงินนะคะ ที่อันนี้เราก็ทำเองเนาะ แล้วก็ทำเป็นโปรเจกต์ที่เราบอกไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วมีคลิปให้ดูนะว่าตอนทำเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ <laughs> ก็คือตื่นเต้นมาก <laughs> ตอนนี้คือลุ้นมากนะคะว่าแต่ต้องรีบไปฉีดยาแล้วก็รีบไปขึ้นเครื่องแล้วค่ะเราจะไม่ทันแล้วค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศงานจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่กรุงเทพค่ะ
Hey, yeah, yeah, yeah. เธอรู้ใช่ไหมว่าในทุกครั้งที่เราได้ใกล้กัน มันเป็นเวลาที่ดีมันเป็นอะไรอย่างกับฝัน moment ที่ตัวฉันอยากขอหยุดเอาไว้อย่างนั้น ก็เพราะเวลาเธอยิ้มมันทำให้ฉันต้องยิ้มตาม ไม่รู้เวลาเธอเผลอทำไมน่ารักขนาดนั้น ทุกภาพที่เห็นไม่อยากปล่อยให้มันผ่านไป เวลาเธอทำอะไรที่มันดูน่ารัก ขอเก็บภาพเอาไว้สักหน่อยนะครับ อยู่นิ่งๆสักแป๊บก่อน snap ก่อนอยากเก็บเอาไว้นานๆนับหนึ่งสองสามและยิ้มหน่อยนะเข้ามาอีกนิด ชิดหน่อยนะ เก็บวันเวลาที่ดีด้วยกัน รู้ไหมมันดีเท่าไร moment ที่ได้อยู่ใกล้เธอ Come a little bit, come a little bit closer.
ตอนนี้เราอยู่ ในงานแล้วนะคะทุกคน ได้รับโค้ดเรียบร้อย
ทุกคนค่ะ
คือแบบ
ทุกคนร้อนไหม
งานวินโอจัดปังมากนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังเตรียมซ้อมโปรเจกต์นะ
ไหวไหม
ไหวไหม
เลิศรักวินไหม
รัก
อะไรนะ
รักมาก
ฮะ โอเค
สวัสดีครับ เหนื่อยไหม ร้อนไหมเนี่ย เห็นหลายคนมากันตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ ขอบคุณมากนะครับ ขอเสียงฝั่งนี้หน่อยได้ไหมครับ ฝั่งนี้อย่ายอมครับ ขอเสียงหน่อยครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ วันนี้ก็ ตื่นเต้นมากๆเลยครับ แล้วก็ได้เจอแฟนๆเยอะขนาดนี้รู้สึก มีความสุขมากๆเลยครับ เอ่อ อยากจะลดความตื่นเต้นตัวเองซะหน่อยนิดนึง ขออนุญาตร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ คนบางคน ได้เจอแค่ครั้งหนึ่ง คำบางคำก็ดังในหัวใจ คำนั้นบอกว่า เขาใช่ อย่างที่ยังหาเหตุผลไม่ได้เลย คนบางคน ไม่เหมือนฝันเท่าไร แต่รู้ไหม ยังไงก็ต้องเธอ เพียงแค่เธอ เท่านั้นเลย ที่ฉันต้องการอยู่ ตรงนี้ ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้บอกและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝัน แค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ เธอถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ เพลงเพลงหนึ่ง อาจไม่เพราะเท่าไร แต่คนหนึ่ง อยากให้เธอได้ฟัง อาจไม่ได้บอก คำว่ารัก แต่เธอคงรู้สึกได้อยู่ใช่ไหม ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝัน แค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ เธอถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ ขอบคุณมากครับ เหนื่อยไหม ร้อนไหมเนี่ย เห็นหลายคนมากันตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ ขอบคุณมากนะครับ คนนั้นต้องเป็นเธอ เธอถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็น เธอ อะไรเลยก็ เอ่อจริงๆผมจบมาแล้วสองปีนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่ได้รับปริญญาอย่างเป็นทางการครับทุกคน ก็ดีใจมากๆครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ผมเชื่อเลยครับว่าคณะเศรษฐศาสตร์ของธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นคณะหนึ่งที่จบยากมากๆ แต่ว่าวันนี้เราทำสำเร็จแล้วเราก็รู้สึกดีใจ แล้วก็ภูมิใจมากๆเลยครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าจริงๆเนี่ยผมเรียนข้ามชั้นมาหนึ่งปี คือผมไม่ได้เรียนม หก ตอนนั้นผมเรียนแรกคอยอยู่ด้วยกันไม่ทิ้งไปไหนครับ รักมากกว่าครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ คือตั้งแต่เด็กเราไม่เคยคิดเลยครับว่าเราจะเราจะถูกรักด้วยคนมากมายขนาดนี้ครับ วันนี้ทุกคนทำให้ผมเห็นไม่ว่าคนที่อยู่ที่นี่ หรือคนที่อยู่ทางบ้านก็ตามครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ วันนี้ทุกคนอาจจะต้องลำบาก อาจจะต้องเหนื่อย ต้องเดินทางมาไกลนะครับ ก็หวังว่าวันนี้วินจะสามารถมอบความสุขให้ทุกคนได้อย่างเต็มอิ่มนะครับ แล้วก็อะไรนะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกคนที่เดินทางมาไกล บางคนอาจจะเดินทางลำบากหน่อยนะครับ ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม แล้วก็เอ่อได้ข่าวว่ามีแฟนต่างชาติเยอะด้วยใช่ไหมครับวันนี้ Any international fans? Um, I just wanna say that I'm very much honored for you guys for being here, and I feel glad and grateful by to be loved by a lot of fans, especially international fans. Um, as I said earlier, that I have never thought that one day I will be loved by many international fans or even Thai fans. Um, I'll, I will try my best to improve myself, and I'll try my best to live up to your expectations and um, <sighs> You know, every time I work, I just realize that I want to make you guys happy. And, you know, when you guys happy, you guys also make me happy too. So please stay happy all the time. Um, yeah. You know, I love you guys so much. And thank you for today. Thank you for being here. Thank you for flew over the world, I don't know, over the countries and come here. If I had a chance one day, I will I will fly to your country and you know, I see you guys. I hope we have that one day again until we meet again. Thank you.
และในวันนี้นะครับ พวกเราทุกคนก็พร้อมใจกันครับที่จะทำบางสิ่งให้กับวินนะครับ เดี๋ยวให้วินหันหลังนะครับ แล้วดูจอ แอล อี ดี ด้านหลัง
โอ้
กันจากวันที่พบเธอ ฉันยังจำยังตื้นตัน เธอรับฉันไว้ในใจ เธอให้ความไม่เคยจะนึกเลย ไม่เคยจะหวังไกล ว่ามีใครที่รักจริง
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
เมื่อเธอเป็นคนที่แสนดี และเธอก็เป็นเหมือนทุกสิ่ง อยากขอพูดความจริงจากใจ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักจะดีกับเธอ ขอให้เธอได้รู้ไว้ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักเธอตลอดไป ทั้งหัวใจฉันให้เธอ ขอบคุณที่ค้ำจุน ขอบ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณวินโอด้วยนะครับ ที่จัดงานแบบนี้นะครับ คือขอเสียงปรบมือให้พี่ๆวินโอด้วยนะครับผมก็ วันนี้ ผมเตรียมเพลงหนึ่งมาให้ทุกคนครับ แทนคำขอบคุณของผมนะครับ ขอให้ทุกคนฟังไปพร้อมๆกันครับ ช่วยกันร้องนะครับ ความหมายของเพลงนี้ดีมากๆเลยครับ เป็นสิ่งที่ผมอยากบอกทุกคนครับ ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีก ใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไหร เรื่องบางอย่างฉันอาจไม่เคยพูดบอกเธอออกไป แต่ให้รักของเรายังไม่จบยังไม่จบได้ไหม ไม่ได้ไปหวังไว้มากมายแค่ฝันว่าตอนสุดท้าย มันจะสวยงามฉันผิดเองใช่ไหม ที่ไปคาดหวังก็เลยต้องผิด เธอมีใครหรือเธอแค่ไม่มีใจ ฉันต้องนั่งอ่านใจเธออีกนานแค่ไหน ฉันได้แต่คิดว่าเราจะมีอนาคตที่สดใส แต่ไปไปมาๆเธอก็ทำให้ฉันไม่มั่นใจ ไม่อยากรักใครแล้วต้องเหนื่อยแบบนี้ ตอบฉันที ให้รักของเรายังไม่จบยังไม่จบได้ไหม ไม่น่าไปหวังไว้มากมายแค่ฝันว่าตอนสุดท้ายมันจะสวยงามขอคิดไปเองได้ไหมฉันแค่อยากคาดหวังและไม่ต้องผิดหวัง
บ๊ายบาย กลับบ้านดีๆนะครับทุกคน เดินทางปลอดภัยนะครับ See you guys. Get home safe. See you. Thank you.
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องวินอีกครั้งนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องวินด้วยนะคะ
แต่ฉันต้องทำตาและใจ
ยิ่งใหญ่ ดูแบบยิ่งใหญ่เลยอะ แต่ไม่เห็นวินเลย
ขอบคุณวินมากๆนะครับ เดี๋ยวทุกคนนั่งอยู่กับที่เหมือนเดิมก่อนนะครับ ทุกคนครับไม่พังรั้วเข้ามานะครับ
อย่าดันเข้ามานะคะอย่าดันเข้ามานะ
อย่าดันเข้ามาครับ อย่าดันเข้ามาครับ ทุกคนครับ
ขอร้องนะคะทุกคนให้ความร่วมมือด้วยนะอย่าดันเข้ามานะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวน้องจะไปหาถึงที่เลยนะคะแต่ขออย่างเดียวอย่าดันเข้ามานะคะ
ทุกคนอย่าดันกันนะครับ
เย้ก็ตอนนี้นะคะกลับมาจากงานที่ไปงานรับปริญญาน้องวินมาเรียบร้อยนะคะ มีความสุขมากๆคือแบบวันนี้บอกเลยว่ามีความสุขมากๆจริงๆนะคะได้เจอน้องวินด้วยนะคะคือแบบไม่รู้จะพูดยังไงนะคะนอกจากมีความสุขจริงๆนะคะเราไม่ได้เห็นน้องในชุดคุยมันเป็นอีกหนึ่งความฝันของความเป็นหม่ามีนะคะ <laughs> ก็คือแบบว่าเมนน้องวินเราแบบก็อยากเห็นน้องแบบใส่ชุดคุยอะไรอย่างเงี้ยก็คือวันนี้ก็ได้เห็นแล้วนะคะหลังจากที่น้องบอกว่าน้องจบมาสองปีแล้วแบบยังไม่ได้ใส่สักทีเนาะ <laughs> อ่าก็ไปถึงงานใช่ไหมคะก็จะเราจะต้องไปลงทะเบียนเนาะแล้วก็ตรวจ เอ ที เค นะคะทุกคนซึ่งแบบหลังจากที่ตรวจเสร็จก็จะได้น้องคนนี้มานะคะเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็แบบอย่างแรกเลยไปถึงงานก็คือแบบทุกคนจัดได้อลังการมากทั้งแบบคือแบบแฟนคลับแล้วก็วินโอด้วยนะคะคือวินโอทำงานแบบทำงานนี้ออกมาได้แบบดีมากแล้วก็ปังมากคือเป็นระบบระเบียบดีมากนะคะคือจัดได้ดีจริงๆอันนี้คือแบบขอตบมือให้เลยคือชอบมากนะคะแบบระเบียบงานเนาะแล้วก็แบบบรรยากาศงานคือดีมากวันนี้คือแบบพิธีกรก็น่ารักมากนะคะแบบพูดให้แบบว่าเราไม่เบื่อเนาะแบบระหว่างที่รอน้องมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตัว backdrop ก็คือแบบสวยทุกอันคือปังทุกอันนะคะดีมากแล้วก็ food truck ก็เยอะมากเราอาจจะแบบถ่าย backdrop และ food truck มาไม่ค่อยได้เยอะนะคะเพราะว่าคนเยอะมากจริงๆทุกคนแล้วแบบถ้าถ่ายไปมาจะติดคนเยอะมากเราก็เลยแบบไม่ค่อยได้ถ่ายบรรยากาศตรงนั้นมานะคะแล้วก็ไปถึงก็เอาของขวัญไปให้ด้วยเนาะทั้งตัวของขวัญที่เราเตรียมไว้ให้น้องแล้วก็ตัวช่อเงินนะคะก็ตอนนี้ก็ให้น้องไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน <laughs> ก็แบบเหมือนเสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจนะคะหลังจากที่ไปอ่ะเสียดายแบบวันนี้คือไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะเพราะว่าคนเยอะมากจริงๆแล้วมันแบบค่อนข้างร้อนด้วยแล้วแบบเพลียแดดมากตอนนี้คือเย็นมากจริงๆจะตุยนะคะ <laughs> แต่ก็แบบมีความสุขมากนะคะทุกคนอย่างแบบเราคือแบบเราโชคดีมากที่ว่าวันนี้แบบไปถึงแม้มันจะไปช้าแต่ก็แบบเผอิญได้ที่นั่งบนสแตนนะคะแล้วก็ได้ไปแปลตัวอักษรโปรเจกต์มาด้วยเนาะก็แบบตัวตัวโปรเจกต์ที่แบบแปลตัวอักษรก็แบบน่ารักมากจริงๆนะคะคือแบบไม่รู้จะพูดยังไงนอกจากวันนี้แบบเป็นงานที่แบบเป็นงานที่มีความสุขจริงๆอ่ะคือแบบทุกคนมาตรงนี้เพราะน้องจริงๆอะไรแล้วน้องก็มาตรงนี้แบบเพื่อพวกเราจริงๆอะไรอ่ะคือจะบอกว่าตอนที่บินมาคือรู้สึกแบบ ในที่สุดอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็อีกอีกหนึ่งความฝันของความเป็นมัมมี่นะคะ <laughs> คือเห็นน้องในชุดคุยใช่ไหมแล้วแบบวันนี้ก็ได้เห็น คือตอนลงทะเบียนเราก็แบบเครียดมากเลยเนาะเพราะว่ากว่าเราจะลงได้ใช่ไหมคะเอาอย่างแรกคือต้องขอบคุณพี่ๆในด้อมทุกคนนะคะ ที่แบบช่วยเราลงทะเบียนจนแบบเราได้ เพราะว่าตัวเราคือแบบลงไม่ได้แบบไม่รู้เป็นไรกดส่งไม่ได้อะไรเงี้ยจนแบบพี่แบบในด้อมทุกคนก็ส่งต่อกันแบบช่วยๆกันสุดท้ายก็ได้มานะคะได้ไปงานนี้เพราะแบบจองตั๋วทุกอย่างไว้แล้วเนาะถ้าไม่ได้ไปคือแบบเสียใจมาก แล้วก็แบบไปนั่งไปถึงใช่ไหมไปนั่งรอ ก็คือแบบประมาณสี่โมงอ่ะเขาก็เริ่มแบบ สอนแปลตัวอักษรเลยนะคะ แล้วก็น้องน่าจะมาประมาณหกโมงนะถ้าเราจำไม่ผิด เพราะว่าแบบไม่ได้ดูนาฬิกาเลย แต่น้องมาด้วยอารมณ์ที่แบบ happy เวอร์แบบ alert เวอร์ร่าเริงมากน้องวีวันนี้คือแบบว่า น่ารักมากจริงๆแบบน้องแบบ คือเพื่อนเราเพื่อนเราน้อยเนาะยังพูดแล้วว่า ไม่แปลกเลยที่น้องจะได้รับความรักมากมายขนาดเนี้ย เพราะว่าน้องเป็นแบบเนี้ยคือ น้องทั้งแสนดีทั้งแบบ คือทุกคนแบบน้องแบบไม่จำเป็นจะต้องเดินรอบสนามก็ได้อะแต่น้องทำอะ เพราะว่าทุกคนจะได้เห็นใกล้ๆอะคือแบบ ไม่จำเป็นต้องร้องเพลงสามเพลงก็ได้ แค่น้องมาที่งานแล้วก็ถ่ายรูปกับพวกเราทุกคนแหละแค่นั้นแบบเราก็รู้สึก happy มากแล้วแต่ น้องแบบร้องเพลงให้พวกเราฟังถึงสามเพลงแล้วก็แบบร้องเพลงขอบคุณที่รักกันด้วยใช่ไหมคะเพลงนี้ก็ไม่เคยเห็นน้องร้องร้อง คือแบบน่ารักมากจริงๆ แสนดีที่หนึ่งนะ <laughs> แล้วก็แบบรู้สึกภูมิใจแทนน้องที่แบบเออ ได้ก้าวข้ามอีกหนึ่งก้าวของชีวิตแล้วนะคะ ก็ ก็อยู่ในช่วงวัยเดียวกันเลยเนาะ <laughs> ช่วงกำลังเรียนจบอะไรเงี้ยก็ขอให้แบบหลังจากนี้น้องก็ได้ ทำแบบในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็มีความสุขมากๆ แล้วก็มีรอยยิ้มในทุกๆวันนะคะ อันนี้คือแบบคำอวยพรที่เราพูดกับน้องตลอดแล้วว่าอยากเออให้น้องวินแบบ happy happy แล้วก็ มีชีวิตแบบ ตามอย่างที่ตัวเองคาดแบบที่ตัวเองหวังไว้อะไรเงี้ย ซึ่งแบบวันนี้ไปคือรู้สึกแบบ ภูมิใจตื้นตันนะคะ แล้วก็ดีใจกับน้องมากที่แบบมีคนรักน้องมากขนาดนี้ทุกคนแบบ stan อะ น่าตรงนั้นน่าจะประมาณสามพันคนได้ละมั้ง คือเยอะมาก แบบทุกคนมาแบบเพราะว่ารักน้องจริงๆนะคะ ซึ่งงานวันนี้พูดได้เลยว่าประทับใจมากจริงๆนะ คือแบบ ไม่เคย เห็นดาราคนไหนที่แบบมีการจัดงานรับปริญญาที่ แบบโหใหญ่โตอะไรใครขนาดนี้นะคะ คือ แบบน้องมีเป็นคนแรกเลยที่เราเห็นแบบนี้แล้วแบบ มิโลก็น่ารักมากที่แบบทำแบบทำเต็มที่เพื่อน้องวินมากจริงๆอะไรเงี้ยคือ เรารู้สึกว่าเรา happy มาก คือมันจะเสียดายมากเลยถ้าวันนี้เราไม่ได้มาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย เออ คือแบบเป็นอีกหนึ่ง checklist ในชีวิตที่ ได้มาติ่งน้องวินก็คืออยากเห็นอยากไปงานรับปริญญาน้องใช่ไหมวันนี้เราก็ ผ่านนะคะ <sighs> มีความสุขนะคะ แล้วก็ถ่ายช่วงที่น้อง talk มาเยอะอยู่นะ ก็เก็บบรรยากาศตอนที่แบบน้องมาเนาะที่แบบทั้งร้องเพลงทั้งสามเพลงนะคะ แล้วก็ตอนช่วง talk มาด้วยนะ ก็ ทุกคนก็สามารถรับชมได้ใน vlog นี้เลยนะคะ <laughs> ก็อาจจะเป็นก่อนหน้านี้แล้ว เราน่าจะใส่ทุกอย่างมาก่อนแล้ว เรามาพูดผิดทีหลังนะคะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ ก็นอกจากแบบก็ happy จริงแล้วก็แบบวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่แบบเข้ามาทักทายเรานะคะมาพูดคุยกัน ดีใจมากที่ได้มองมากับทุกคนนะคะ แล้วก็แบบมี inter fan คนนึงใช่ไหมมาขอเราถ่ายรูปเนาะ ก็แบบ ถ้าดูอยู่นะคะ ก็แท็กมาด้วยนะ <laughs> อยากเห็นรูปนะคะ เราใส่ไว้ในซับนะซับอีกซับอีกโอเค ก็สำหรับ vlog นี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะ ก็แบบเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้รับชมนะคะ เสร็จสิ้นภารกิจนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง JustPaan นะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แน่นะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าจะเป็นงานอะไรดี <laughs> เจอกันจ้า